วันเสาร์ที่จะถึงนี้เราจะได้ชมละครเรื่องใหม่นั่นก็คือวาสนารักนะครับ ก่อนที่จะได้ชมกันแล้วก็ไปพูดคุยกับนักแสดงในเบรกหน้า
ค่ะ
ผมแอบไปส่องครับส่องชาววาสนารักว่าเขามีกระแสพูดถึงละครเรื่องนี้อย่างไรบ้างแล้วก็จัดมา top ห้า ที่น่าสนใจและคนพูดถึงแล้วก็รอคอยที่สุดเลย มีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ
ส่องชาววาสนารักกับ ห้า top trend ที่พูดถึงและรอคอยก่อนละคร on air วันพรุ่งนี้ หนึ่ง รอลุ้นความเข้มข้นของเนื้อเรื่องส่งต่อจากทุ่งเสน่หาสู่วาสนารัก สอง รอชมฝีมือของทีมนักแสดงหลังเห็นลายแทงตัวละครที่อัดแน่นสุดๆ
ทำไมมีแต่คนบอกว่าน้องกันหน้าไม่เหมือนพ่อไม่เหมือนแม่เลย
ความจริงจะเป็นยังไง
พี่อยากรู้ว่าพระไทยเทพทอง หน้าตาเป็นยังไง
สาม รอชมวีรกรรมของย่าสำเภาถ่ายทอดโดยแม่ก้อยทาริกา
กันตะพลน่ะไม่ใช่หลานอีสำเภา
ไปพ้นตีนกูเลยไป มันไม่ใช่หลานของอีสำเภาต่อหน้าอย่างลับหลังอย่าง
สี่ รอชมฝีไม้ลายมือการแสดงของนักแสดงน้องใหม่เพียบ
ขอบคุณนะคะ พี่กัน
พี่ให้
ขอบคุณค่ะพี่รัฐ
พี่กันคะ สาชอบพี่กันนะคะ
ห้า รอชมผลงานของจุฬามณีกับอีกหนึ่งวรรณกรรมของจักรวาลนครสวรรค์ พรุ่งนี้สิ้นสุดการรอคอย ชมวาสนารัก ผลงานของผู้จัดพี่หนุ่มกฤษจากค่ายเมกะเค พร้อมกันหน้าจอช่อง สามสิบสาม เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาที